Patakalani Manaloko Big Boss! Boleh manakani? Speta, speta. Ah, ah, ah.
ป้องกันยังไงวะ
โอ้ยวินปาไปไหนอะพาซิ่งอะ
ปืนใหญ่
พี่พิมพ์คำสั่งยัง
ฮะเฮ้ยมันจะขึ้นมาวิน
กระโดดขึ้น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 เออ
ใครวะใครวะ
จอร์จอย่าสู้กับมัน
แบงค์ไม่เหรอ
โอ้
เฮ้ยยันแม่ทำไมมันต่อยโหดจังวะ
เหี้ย
นี่พิมพ์คำสั่งนี้กันยัง
เหี้ยอย่างกับเดอะมิ่งจริง
เดี๋ยวพาไปปล้นธนาคาร
นาวิกโยธินบอกว่าแอดมาหาหน่อย
เอ้ยใครอยู่ข้างบนวะ เฮ้ยให้กูขับมั่งเร็วออกออกออก
พิมพ์ยังพิมพ์ยังแบงค์พิมพ์คำที่
รถกับข้าวรถกับข้าว
ยันแม่ใครปาระเบิดไปวะ
จะเป็นตำรวจนะ
นี่นะพิมพ์คำสั่งนี้นะพิมพ์ยัง พิมพ์เสร็จแล้วพิมพ์คำสั่งนี้ไว้
เอ้ยอะไรนี่
พิมพ์เสร็จยัง ถ้าพิมพ์แล้วพิมพ์คำสั่งนี้ไว้พิมพ์ทิ้งไว้เดี๋ยวผมพาไปปล้นเดี๋ยวผมไปแหกคุกพี่บิ๊กกับพี่จอร์จแป๊บ
งั้นทำไมตำรวจมันยิงเราไม่ผิดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เรื่องนี้มันโกงเว้ย
พี่บิ๊กไอ้อะไรพี่บิ๊ก
34ครับ
แล้วพี่จอร์จล่ะรอนี่แป๊บนึง
ไอ้จอร์จกดแท็บดูดิว่าไอดีข้างหน้าชื่อมึง
88
เอา34ก่อนใกล้กว่า
ไปยืน
เดี๋ยววิ่งไปหารถ
หน้าประตูยืนรอหน้าประตูเลย
วิ่งไปหารถ
รถผมมีรถ กระโดดขึ้นหลังคาไว้ กระโดดขึ้นหลังคาไว้เอาเหี้ยไป กระโดดขึ้นหลังคาเร็ว
ไป ไปเลยพี่
เอาแล้ว
เอาไปแล้ว
โอ้ยแม่ระเบิด
อย่าไม่ต้องมาแล้วพี่
เอาเหี้ย
ท้อแท้แล้วแม่ง
พี่ไม่เป็นไรผมไปแหกเครื่อง
เว้ยแล้วเอาไอ้เหี้ยเข้ามาต่อยกันอีกเว้ยโอ้โห
เอ้ยทำไมกูไม่เกิดวะ
กูละ ออกมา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  พี่จอร์จเหรอพี่จอร์จ
ตำรวจที่ขับตามกูอยู่
เอ้ยกูขับหัวลากนี่วิกวิกมาเร็ว
สู้หรือหันหน้าสู้หรือเพื่อน
กูกำลังช่วยพี่ชายเว้ย
วิกวิกกูขับหัวลาก ชน ชนเลย
เอ้าไม่ได้เอาปืนมา หาย มึงเอาปืนเข้าปืน
เอ้ย ยชน
กำลังเจาะกำแพงอยู่แบบ
ชน
อย่าเจาะสิเพื่อนตื่นขึ้นมาเพื่อนตื่น
เจาะกำแพง
เหี้ย
เพื่อน
อยู่แต่กูจะออกไปหาคุณเขียว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูแล้วไอ้สัสโอ้โหไม่มีปืน
เฮ้ย
นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวประกันอะไรวะ
ดิฟดิฟ
ไม่อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อยู่ในคุกไหม
อยู่ในคุก
พี่มันแหกคุกได้
คุกอยู่ไปปล้นธนาคารเมื่อกี้
พี่มันแหกคุกได้เนี่ย
ธนาคารมันอยู่มีแมปไหม
กด M ไอ้กด ESC แล้วแมปมัน
แหกคุกก่อน
พี่โดนไอดีอะไร
กดแล้ว
อ๋อ
มันอยู่ริมทะเลเลยอ่ะ
พี่ดี26
นะ
เอ้ยอย่ายิง
พี่บิ๊กไอดีอะไร
มึงจะเรียนตรงไหน
ฮะ เนี่ย
ซ้ายขวาบน
ไหนวะ
เฮ้ยเร็วพี่ไอดีอะไร
ไอ้กูออกมาแล้ว
ไอดีอะไรไอดีอะไร
พี่เดี๋ยวที่มันเขียนว่าสกอร์หรือว่าอะไรวะอ๋อ
เอออยู่ข้างบนสุดมันเขียนว่า
ID 343434
เฮ้ยกูไปเอารถก่อนดิแต่กูแหก
ไปแล้ว
990 วิ
เอ้ย
ติดหนักกว่าเดิมแน่เลยเหี้ย
พี่
ID 34
มาอยู่หน้าประตูเออไปพี่
ไป เอวิ่งดีแอกคุกแล้วกู
ไอ้เหี้ย 900 วิไอ้สัตว์
สัตว์
โอ้ย
เอวิ่งดีโอ้ย เฮ้ยพีทอยู่ไหนพีทอย่าทิ้งพี่พีท
เออ ผมไม่รู้ผมไปแล้วไป
เฮ้ยพีท
เพิ่มเลือดก่อน
ยาวแล้วเราไม่ติดหนักไว้เว้ย
เออมาเร็วเร็วมาขึ้นก่อนเร็ว
พี่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
がそこにある。禁止ならいつだって僕が守るから大丈夫さ、前に進もう。太陽をいつも胸に、嵐が来たら肩組んでその先の光を見よう。夢のかけら集まれば明日に向かう。